ใครจะไปคิดว่าพัดลมตัวเล็กนิดเดียวฟังก์ชันจะเยอะขนาดนี้
JISULIFE Handheld Fan Ultra ทู
ดีไซน์เรียบหรูพกพาง่ายใช้ได้ทุกวันสามารถปรับแรงลมได้ถึง หนึ่งร้อย ระดับใช้ง่ายสุดๆ ใช้งานได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงแน่ความจุแบตเตอรี่
ความ
เก้าพัน มิลลิแอมป์ยังมีโหมดไฟฉายมาให้อีกด้วย
และ
ปรับได้ถึง สาม ระดับเลย
พร้อมไฟฉุกเฉิน
ฟังก์ชันนี้ตาลชอบสุดๆ เพราะน้องมี power bank ในตัวด้วย ชาร์จแบบไหนก็ได้ ได้ทุกอุปกรณ์ และยังมีจอแสดงสถานะแบตเตอรี่และแรงลมให้ด้วยเด้อ เขามีปุ่ม safety มาให้ด้วยนะคะ เพื่อกันพัดลมเปิดเอง body สวยงามเรียบหรูคงทน อุปกรณ์ในกล่องครบแบบจุกๆ มาพร้อมกับสายชาร์จ Type C และ ยู เอส บี เออุปกรณ์เสริมเขาก็มีมาให้แบบพร้อมค่ะ
อุป
เป็นแบบแม่เหล็กไม่ต้องห่วงติดแน่นแน่นอนสามารถใช้ทำความสะอาดได้และที่สำคัญเป่าผมได้ด้วยนะจ๊ะ
แปรง
อันนี้เลิศไม่ต้องกลัวว่าน้องจะตันไม่เย็นนะคะ สามารถถอดแบบกรองออกมาทำความสะอาดได้ด้วยสรรพคุณแน่นแฟ้นขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ
ส
พิกัดอยู่ในตะกร้าไปกดไปจิ้มกันได้เลยจ้า